ฮัลโหลครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กิลลี่ทำอะไรอ่ะ
ปั่นจักรยาน อ๋อ <laughs> กำลังเปิดเพลงให้น้องวัวฟังฮะ
เปิดเพลงให้น้องวัวฟัง
ใช่จะได้ผลิตนมเยอะๆเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับป้าจาง
สวัสดีเจ้าค่ะพี่กิลลี่
สวัสดีครับกินหญ้า มอมอมอ โตโต ในฟาร์ม มีหลายสายพันธุ์เอ
อะไรอ่ะ พี่อาจจะทำงานหนักมากไป หรือเปล่านะ
เออผ่อนเขาเรียกผ่อนคลายให้น้องน้องโคเขาอะผลิตน้ำนมให้เรา
ผ่อนคลาย อ๋อ
<laughs> นี่ล่าสุดเดี๋ยวจะไปหมูละ
มาหาคนคนหนึ่งคนนี้เหมือนจะติดเชื้อพี่เกงเจ้าค่ะ
อ้าว
ใครอ่ะ
อยู่ไหน
น้องไฟฟ้าอีกแล้วสินะ
หมุนนุ่น
อ๋อลุงอะไร
อ่ากูว่าใช่ละ ตัวนี้กูว่าใช่ละ
แล้วเปิดดังด้วยอ่ะพี่เกรงใจเขาไหมนะลูกอิลลี่
เขาบอกขอตืดๆอ่ะตอนแรกมาเปิดเบาๆแล้ว
เออ ดีว่าตอนนี้มาจากสอบสวนกลางนะครับ
เออ
นี่คือหมายถึงว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมฮะหรือว่า
อ่ะ เอ๊ะ
อากาศมันร้อนนะทำให้คนเครียดได้
อากาศมันร้อน
หมูก็เครียดได้ฮะ
พี่กิลลี่เขาบอกว่าเขาอยากมาเปิด ให้หมูอ่ะเขาให้หมูผ่อนคลายหมูตัวไหนโสดขอมือหน่อยค่ะ
ให้หมูก่อน
หมูตัวไหนสดนะฮะมาเป็นหมูกระทะให้ผมได้
<laughs> นี่ไงหมีมีหมูตัวนี้มา
โอ้โห
หมู
คิดว่าคนเป็น
คำคมมันต่าง
โสดหนู
หมูไง
กันเลยนะ
ก็โสดนะคะ จากหมูเสร็จนี่พี่จะไปไหนต่อเจ้าคะต้นข้าวหรือเปล่า
ทำข้าวไปมาแล้ว
ต้นข้าวไปมันพี่ไปเปิดเพลงให้ข้าวฟังได้เหรอ
ใช่
หนูถามจริง
เนื้อเพลงก็จะเป็นเจ้าแม่โพธิ์ศพเนี่ย
<laughs>